ปัญหาส่วนใหญ่ของคนประเทศไทยคือนอนไม่หลับเยอะไหมครับ
ถ้าตัวเลขสาธารณสุขก็ประมาณ ยี่สิบ ล้านคน
โอ้โห
คือการนอนเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะทำยังไงก็ได้ให้ง่วงอย่างเดียวนะครับ คือคนนอนไม่หลับจริงๆมันอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุมาก หนึ่งในสาเหตุที่คนมักไม่ทราบคือเรื่องของการอักเสบภายในร่างกาย
ถ้านอนไม่ดีหลอดเลือดหัวใจไต <laughs> ผิวพรรณโอ้โหความเครียดอารมณ์
อืม
CBD มันดีต่อร่างกายเรายังไงครับ
ครับ ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง แต่เรื่องที่เขาเก่งเขาจะเก่งมากนะครับ เช่นเรื่องการต้านการอักเสบ ช่วยในการพักผ่อนนอนหลับ เขาก็จะอยู่ในสถานที่ที่เราควบคุม
ครับ
นะครับ ตั้งแต่ความชื้น อุณหภูมิ
ครับ
แสง ดูแลตั้งแต่ nutrient นะครับ แสงก็จะเป็นการจำลองแสงอาทิตย์นะครับ มันก็จะมีเรื่อง
ครับ
light spectrum นะครับ การเข้าไปช่วยนะครับ ให้ร่างกายสงบผ่อนคลายนะครับ เรื่องของงานวิจัยที่เกี่ยวกับ CBD ออกมาเยอะมากนะครับ เรื่องของ calming effect นะครับ การที่จะช่วยให้ร่างกายเข้าไปสู่ relax แล้วก็เข้าไปหลับได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น ใส่ใจลงทุนแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดสุขภาพคน ความสะอาดความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ มาตรฐานในการผลิตชัดเจน ฉะนั้นปลอดภัยในการที่จะให้คนไปบริโภคได้ ในขณะที่โลกตะวันตกเขาก็ทำยาเคมีสังเคราะห์ออกมาให้คนหลายๆส่วนในโลกผ่าน ในส่วนของบ้านเขาเขาก็มาใช้ nutraceutical ได้สักพักแล้วแหละนะครับเขาเขารู้ว่าการใช้อะไรที่เป็นธรรมชาติเป็นสมุนไพรนะครับเอามาพัฒนาโดยใช้หลักทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องนะควบคุมมาตรฐานเป็นสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับร่างกายมากกว่า
นี่นี่นี่ขอต้อนรับสู่ KongStory ครับวันนี้ครับรายงานทั่วโลกเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเขาบอกเอาไว้ว่า Health is wealth หรือความมั่งคั่งของคนเกิดมาจากสุขภาพที่ดีครับมาเรียนรู้คำที่เป็น keyword เบื้องต้นดังนี้นะครับ Health is wealth คำว่า preventive ป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคขึ้นครับและสำคัญที่สุดครับ Nutraceutical ซึ่งมีไม่กี่บริษัทในประเทศนี้ที่สามารถทำได้ครับวันนี้พามาพบกับรุ่นพี่ผมครับที่เป็นเจ้าของที่นี่ครับ ดร CBD ครับ พี่ต๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับ
พี่ต๊อบครับบอกเพื่อนๆเอาไว้บอกว่าถ้าอยากมีความมั่งคั่งทางสุขภาพให้มาคุยกับพี่
คุยกันได้ครับ
<laughs> คุยกันได้คุยกันได้นะ
ครับครับ
เราอยู่ที่ดร CBD ดร CBD คืออะไรครับพี่
เราเป็นบริษัท Nutraceutical กับ Healthcare Company นะครับ
ครับ
ก็เน้นเรื่องโภชนะเภสัชแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพคน
Nutraceutical คืออะไรครับ
มันมีภาษาไทยก็คือโภชนะเภสัช มันก็คือการที่ใช้สารสกัดธรรมชาติมาเป็นอาหารหรือเป็นยาแทนที่จะใช้เคมีสังเคราะห์ที่เราใช้กันอยู่
ครับ ครับ หมายความว่าเราจะไม่ต้องทานยาอีกเลยหรือทานอาหารให้เป็นยาหรือว่าป่วยแล้วก็กินอันนี้แทนยา
คุณก็ไม่ควรจะกิน ยาสังเคราะห์เป็นกำๆเพื่อเป็นกินเป็นอาหารถูกไหม
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือใช้ของที่อยู่รอบตัวนะครับโดยเฉพาะยิ่งของที่อยู่ในธรรมชาติหรือพืชหรือสารสกัดจากพืชนะครับเอามาใช้แต่ทีนี้จะใช้กันแบบที่ไม่มีมีหลักมีเกณฑ์มันก็คงไม่ได้
ครับ อืม
มันก็ต้องมีหลักทางด้านวิทยาศาสตร์มากำกับ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของสิ่งที่เราทำฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเน้นบนเรื่องของการที่
อ๋อ
ใช้หลักนะครับทางด้านเกี่ยวกับ เภสัชเวชนะครับเภสัชวิทยา มา ทำกระบวนการเพื่อให้ของพวกนี้ออกมาเนี่ยตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพ
ครับ
นะครับซึ่งของพวกนี้เนี่ยเราก็จะเน้นนะครับผลิตภัณฑ์ในตระกูลพวกคานาบินอยด์นะครับก็คือพวกสารสกัดจากพวกกัญชงนะครับกัญชาแล้วก็กระท่อม
ครับ สารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยมันดีจริงหรือไม่
ต้องขึ้นอยู่กับว่า หนึ่ง ตัวที่นำมาเนี่ย มันปลอดภัยเปล่า
อืม
มันมีการตกค้างไหมมันมันสะอาดหรือเปล่าพืชนะครับก็เหมือนหลายๆอย่างนะโดยเฉพาะพืชตระกูลพวกกัญชากัญชงเนี่ยมันเป็นพืชที่ติดเชื้อง่ายมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลหะหนักสารเคมีตกค้างอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับไปจนถึงเรื่องของกระบวนการในการที่เอามา process ต่อนะครับฉะนั้นทุกๆกระบวนการพี่ถึงพูดตอนต้นว่ามันก็ต้องใช้หลักทางด้านเคมีแล้วก็เภสัชวิทยามากำกับเพื่อให้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพและเป็นสารสกัดที่มีความน่าเชื่อถือปลอดภัยและมีมาตรฐาน
มาเรียนรู้จากพี่ต๊อบก่อนว่าคำนี้ตอนนี้พูดไปทั่วโลก
ครับ
wellness คืออะไรในมุมมองของ ดอกเตอร์ CBD
คนปัจจุบันนะครับก็หันมาดูแลสุขภาพก่อนป่วยมากขึ้น
อืม
นะครับฉะนั้นคนก็จะมองเห็นคุณค่าและความสำคัญของการมีสุขภาพดีคนก็จะเริ่มมาใส่ใจนะครับบนสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของอาหารเรื่องของการดูแลสุขภาพในหลายๆองค์ประกอบมันก็เลยก่อให้เกิดสิ่งที่เราจะต้องมาดูแลกัน Wellness ก็จะเป็นหนึ่งในสาขาที่คนตอนนี้ก็เป็นที่นิยมแล้วก็นิยมมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะครับแล้วก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ เก่งมากบนเรื่องพวกนี้ฉะนั้นเราก็จะได้เรื่องเกี่ยวกับ Wellness กับ Medical Tourism เข้ามาในเมืองไทยจำนวนเยอะมากอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม preventive คือ
ป้องกันก่อนรักษาคือสมัยก่อนถ้าไม่ป่วยไม่ต้องหาหมอ
ใช่
อืมรอให้ป่วยก่อน
ใช่
แล้วก็ไปหาหมอ
เออ
แล้วหมอก็จะบอกว่าต้องใช้ยาอะไร
ครับ
แล้วคุณก็กินตามนั้นถูกไหมครับหรือคำแนะนำอะไรทางสุขภาพคุณก็ทำตามนั้น
ครับ
คนสมัยนี้ ไม่ต้องการไปหาหมอตอนป่วย
เราหาหมอตอนไหนอะ
ป้องกันการที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพมันก็ต้องเริ่มจากการป้องกันแหละครับเพราะว่าถ้ามันเสียหายไปแล้วเนี่ยบางครั้งมันซ่อมได้บางครั้งมันซ่อมไม่ได้เนาะ
และที่เขาบอกว่าเวลาที่สารสกัดพวกเนี้ยที่เป็น medical grade เนี่ยไอ้คำว่า medical grade มันเป็นยังไงอะพี่
มันก็จะมีกระบวนการมีมาตรฐานที่มันจะต้องเข้าไปดูแล ฉะนั้นกระบวนการทางด้านตะวันตก หรือกระบวนการที่เกี่ยวกับทางด้านการดูแลนะครับคุณภาพมาตรฐานมันก็เป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นก็ต้องดูแลก็ตั้งแต่การปลูก
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้คนก็จะสนใจในเรื่องของมาตรฐานตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยแหละครับ ฉะนั้นคำว่า medical grade ก็คือเกรดทางการแพทย์ มันก็จะมีกระบวนการมีมาตรฐานกำกับตั้งแต่การปลูก เอาไปสกัด สกัดด้วยวิธีไหนแบบไหนกระบวนการแบบไหน มี process ยังไง ทุกอย่างก็จะมีการควบคุมโดยกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
นะครับจนกระทั่ง ทำการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ไปผลิตจนกระทั่งออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
อืม อ๋อนั่นหมายความว่าพี่ต๊อบและดร CBD ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ
ครับ
CBD
ใช่ครับ ตามชื่อบริษัทเลยครับ
ครับ CBD มันดีต่อร่างกายเรายังไงครับ
ครับ เอาไปใช้ได้หลายเรื่องนะครับ ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง แต่เรื่องที่เขาเก่งเขาจะเก่งมากนะครับ เช่นเรื่องการต้านการอักเสบ การทำให้มีความสงบ การการรีแลกซ์ คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักคำว่ากัญชง รู้จักคำว่ากัญชา คือเขาจะพูดรวมกัน มันเป็นพืชที่คล้ายกันมากนะครับ เหมือนมะม่วงอกร่องกับมะม่วงเขียวเสวย พืชประเภทนี้นะครับ เวลานำมาใช้ก็จะต้องนำมาใช้แล้วก็มีการทำวิจัยนะครับ ซึ่งการงานวิจัยนี่มีอยู่เยอะมากนะครับ แล้วก็ต้องมีนักวิทยาศาสตร์ลงไปกำกับตั้งแต่การทำสูตรเลย ถ้าเราพูดในกรณีของตัวผลิตภัณฑ์ คนมักจะพูดถึงเรื่องของ สารสกัดจากกัญชากัญชงบนเรื่องกับการช่วยนอนเป็นหลัก ฉะนั้นตัวนี้ในกรณีของ CBD นะครับ มันก็จะมีเรื่องของ calming effect เรื่องของทำให้สงบนะครับ การ ช่วยในการพักผ่อนนอนหลับ
แต่ที่มาวันนี้ส่วนหนึ่งเพราะเขาบอกว่าปัญหาส่วนใหญ่ของคนประเทศไทยคือนอนไม่หลับปัญหานี้เยอะไหมครับ
ถ้าตัวเลขสาธารณสุขก็ประมาณ ยี่สิบ ล้านคน
โอ้โห
ครับ
หนึ่งในสาม
สังคมมันเปลี่ยนไปอะครับ มันมันยุ่งยาก มันคอมเพล็กซ์ขึ้น แล้วก็คนก็จะมีความเครียด ความวิตกกังวลนะครับ สภาพการแข่งขัน สภาพเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่มันไม่เรียบง่ายเหมือนสมัยก่อน
ครับ
อ่ามันก็เลยก่อให้เกิดเรื่องพวกนี้ตามมา
แต่ก่อนจะมาคุยเรื่องนี้กันเดี๋ยวไปดูก่อน
ครับ
ว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยเราเรื่องนี้เขาทำกันยังไงวิจัยกันแบบไหนและที่นี่คืออะไรครับ
ครับ
เหตุผลใดดร CBD ถึงต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการปลูกเองเลย
เป็นของที่สำคัญที่สุดเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ซึ่งถ้า วัตถุดิบมันไม่สะอาดตั้งแต่แรก ไปต่อยากมากนะครับฉะนั้นเราก็เลยต้องปลูกเอง
ครับ ปลูกในแบบของดร CBD ต่างจากปลูกที่เราเคยเห็นยังไงครับ
ก็มีคนปลูกนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นการปลูกแบบ
ฮะ
indoor ก็คือเขาก็จะอยู่ในสถานที่ที่เราควบคุม
ครับ
นะครับ ตั้งแต่ความชื้นนะครับ อุณหภูมิ
ครับ
แสงนะครับเราจะไม่ให้เขาออกไปเจออะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับดูแลตั้งแต่nutrient
ครับ
นะครับ แสงก็จะเป็นการจำลองแสงอาทิตย์นะครับ มันก็จะมีเรื่อง
ครับ
light spectrum นะครับ ความเข้มของแสงนะครับ ระดับของแสง
ครับ
ตอนช่วงเขาทำใบ ตอนช่วงเขาทำช่วงนี้คือเนี่ยน้องๆเขาทำดอกกันอยู่ ดอกพวกนี้ครับเมื่อเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็เก็บนะครับ แล้วก็เอาไป process ต่อที่โรงสกัดข้างๆ
โอ้นี่มันกระบวนการวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะครับ
จะทำให้ได้ medical grade นะครับ มันต้องใส่ใจลงทุนแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิด อย่างที่บอกครับจุดนี้มันเป็นของที่เราเอาไปใช้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพคน
ครับ
ความสะอาดความปลอดภัยเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับครับ
ครับ ไอสิ่งที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยถูกกฎหมายไหมครับ
ถูกต้องครับ เราเป็นรุ่นหนึ่งเลยครับ
เออ
ตั้งแต่สมัยที่ต้องขอใบอนุญาตเขาเรียกว่าใบอนุญาตกัญชงเนาะปลูกสกัดจำหน่ายครอบครองนำเข้าส่งออกแปรรูปอะไรทั้งหลายทั้งปวงมันมีหลายใบมากครับ
ถ้ามันแปรรูปเป็น CBD แล้วเนี่ยมูลค่ามันประมาณเท่าไหร่ครับ
หลายตังค์อยู่เหมือนกัน หลักล้าน
หลักสิบล้าน
ครับหลายล้านอยู่ครับ
อ๋อนี่นี่คือมูลค่าทางสถิติของคนไทย
ครับ ครับ
รู้ตัวว่าอันนี้เป็นวัตถุดิบที่ดีแล้วเอาไปทำอะไรต่อครับพี่
เมื่อเก็บดอกเสร็จนะครับ ก็จะมีการตากแห้งนะครับ ก็จะมีห้องตากอยู่ข้างบน
ครับ
ตากเพื่อให้ออกมาเป็นดอกนะครับที่คุณเห็นอยู่ในโหลเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็เอาไป
ครับ
process ต่อที่โรงสกัดข้างๆครับ
แต่สำคัญที่สุดเลยหลังจากมีวัตถุดิบแล้วเอาไปสกัดแล้วเอาไปวิจัยแล้ว
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ดร CBD ให้ความสำคัญที่สุดก็คือโรคนอนไม่หลับ
ครับ
โรคหลับยากโรคนอนไม่ดีเหตุผลใดดร CBD ถึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับครับ
เราเวลาทำพวกวิจัยพัฒนานะครับค้นคว้าผลิตภัณฑ์มันมันต้องมีสาเหตุก่อน ฉะนั้นกลับมาคุยเรื่องการนอนก่อนหนึ่งมันก็คือคนนอนไม่หลับอะแหละนอนนอนสี่ทุ่มแล้วตีสองยังไม่หลับกับคนที่นอนสี่ทุ่มแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งหลับเที่ยงคืนตื่น
<laughs>
<laughs> แล้วก็อีกสักชั่วโมงหลับใหม่แล้วก็ตื่นใหม่อีกมันก็คือนอนไม่ลึกมีพวกหนึ่งก็คือนอนไปแล้วมีความรู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วมันไม่ได้นอนอะหลับไม่ลึกเลย
ครับ ก็คือไม่มีคุณภาพ
นั่นก็คือก็คือเหมือนนอนแล้วก็ยังกระสับกระส่ายอยู่ทั้งคืนฉะนั้นแล้วก็จะมีหลายๆคนที่มีอาการปนๆกันอยู่มันขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆปัจจัยนะครับ
ครับ ครับนอนไม่ได้นอนไม่มีคุณภาพ
อืม
มันจะนำพามาซึ่งอะไรที่เป็นไม่ดีต่อร่างกายเราบ้างครับ
ต้องบอกก่อนว่าพี่เป็นคนหนึ่งซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้เข้าใจนะครับว่าความสำคัญเรื่องการพักผ่อนนอนหลับเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญสูงมากนะครับตั้งแต่เรื่องของคุณภาพอารมณ์นะครับความสดชื่นเรื่องของพลังงานนะครับการที่ ร่างกายไม่สามารถกำจัดของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพโรคหัวใจโรคความดันคุณภาพผิวสำหรับคุณผู้หญิงนะครับความเครียดนะครับเรื่องของ คุณภาพชีวิตหลายๆอย่างนะครับซึ่งสัมพันธ์โดยตรงกับเรื่องของการนอน
ครับ
ยันไปถึงเรื่องเบาหวานพวกนี้มีวิจัยแล้วก็มีเป็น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 ข้อมูลทางการแพทย์ที่ทราบกันดีอยู่แล้ว
นี่แทบจะครอบคลุมเลยนะ ถ้านอนไม่ดี หลอดเลือด หัวใจ ไต ผิวพรรณ โอ้โหความเครียด
อืม
อารมณ์
อืมแล้วมันร่างกายก็กำจัดของเสียได้ไม่ดีด้วย
ครับ ครับ งั้นขออนุญาตคุยเกี่ยวกับเรื่อง Product สุขภาพของ ดร CBD นะครับที่มีชื่อว่า
ครับ
The Lift
ครับ ผลิตภัณฑ์นะครับในด้านสุขภาพนะครับซึ่งก็มีการเขาเรียกว่าทำสูตรขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับเพื่อช่วยคุณภาพของการนอนให้ดีขึ้นนะครับก็มีการใช้
ครับ
CBD นะครับรวมกับ สาร สองสาม ตัวที่จะช่วยทำให้การพักผ่อนนอนหลับดีขึ้นคือการนอนเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะทำยังไงก็ได้ให้ง่วงอย่างเดียวนะครับคือคนนอนไม่หลับจริงๆมันอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุมากหนึ่งในสาเหตุที่คนมักไม่ทราบคือเรื่องของการอักเสบภายในร่างกาย
ครับ
นะครับซึ่งจะเกิดจากอาหารอาจจะเกิดจากอะไรหลายๆเรื่องได้หมดสิ่งที่เราทำนะครับก็ ทำโดยนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ดูแลให้ตรงตาม pain point นะครับ
หมายความว่า The Lift นี่ทำให้เราหลับได้ หลับลึก แล้วก็ระหว่างที่หลับเนี่ยแก้อักเสบได้ด้วยอย่างนี้เหรอครับ
คือสารสกัดพวกนี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะ formulate เนี่ยมันจะต้องเข้าไปดูงานวิจัยสิ่งที่ก้องพูดมาเมื่อกี้นะครับเป็นสิ่งที่งานวิจัยเนี่ยได้มีการสนับสนุนนะครับแล้วก็ยืนยันออกมาอย่างเช่น CBD ก็คือใส่ได้ ห้าสิบห้า มิลลิกรัม นะครับต่อวันขวดหนึ่งก็มี สามสิบ เม็ดทานวันละเม็ดหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน
ครับ
ก็จะช่วยในเรื่องของหลายๆเรื่องนะครับในเรื่องของทั้งปรับสมดุลนะครับทั้งเรื่องของ คุณภาพในการนอนหลับครับ
ครับ ช่วยปรับสมดุล ช่วยคุณภาพในการนอนหลับ
ครับ
อย่างที่พี่ต๊อบบอกอันนี้ลืมเรื่อง product สมุนไพรไปเลย
ครับ
หน้าตาดูดีมาก
ครับ
ฮะ
เมื่อกี้คุณบอกผมไงคุณบอกว่าสมุนไพรอ่ะมันควรจะต้องงานที่เป็นที่เรียกว่า herbal products นะ
ครับ
มันควรจะต้องเป็นอะไรที่มันดูแล้วมันมันน่าใช้
ครับ
นะครับแล้วก็ดูกระบวนการแล้วมันมีความน่าเชื่อถือใช้หลักทางด้านทางด้านวิทยาศาสตร์ตะวันตกมากำกับด้วย
ครับ
นะครับฉะนั้นเรื่องคุณภาพมาตรฐานความปลอดภัยอย่างเงี้ยเป็นเรื่องสำคัญ
เทออกมาเม็ดเป็นแบบนี้
เป็นซอฟต์เจลครับ
ครับ มีอะไรอยู่ในนี้บ้างครับ
ก็ในนี้ก็ที่เรียนนะครับก็จะมีสารสกัด CBD นะครับมีกาบามี L-theanine แล้วก็มีสารสกัดขมิ้นชันครับ
ครับ ทานเข้าไปเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้างครับ
ครับ การเข้าไปช่วยนะครับให้ให้ ร่างกายสงบผ่อนคลายนะครับ เรื่องของงานวิจัยที่เกี่ยวกับ CBD ออกมาเยอะมากนะครับ เรื่องของ calming effect นะครับ ในเรื่องของการที่จะช่วยให้ร่างกายเข้าไปสู่ relax แล้วก็เข้าไปหลับได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น
Deleep นี้เหมาะสำหรับใครบ้างครับ
คนอายุ สิบแปด ขวบขึ้นไป ไม่มีโรคประจำตัว ทานวันละเม็ดก็พอนะครับ หนึ่งชั่วโมงก่อนนอน เป็นที่ยอมรับในมาตรฐานสากลนะครับ รวมถึงโรงงานผลิตที่ใช้ก็จะเป็นโรงงานผลิตที่มี จี เอ็ม พี นะครับ
ครับ
มีมาตรฐานในการผลิตชัดเจน ฉะนั้นปลอดภัยในการที่จะให้คนไปบริโภคได้
Preventive ไหม
การที่ปรับสมดุลเนี่ยเป็นการป้องกันก่อนรักษาเสมอ เพราะว่าเรื่องการป้องกันเนี่ยนะครับ ถ้ารอให้มันเสียหายไปแล้วเนี่ย การที่จะเข้ามาแก้เนี่ยบางครั้งมันแก้ได้ไม่เต็มที่นะครับ ฉะนั้นของพวกนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาช่วยเสริมนะครับในเรื่องของสุขภาพ การที่จะดูแลตั้งแต่ต้นๆเนิ่นๆครับ
Deleep กี่บาทครับ
Retail Price อยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทมีกี่เม็ดครับ
ครับ สามสิบเอ็ด ครับ
นั่นหมายความว่าทานได้หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนครับ
ขอราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพวกเรา KongStory ได้ไหมครับ
ก็ถ้าสำหรับรายการนะครับ ก็ยินดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ครับผม
แนบลิงก์เอาไว้นะครับเผื่อจะได้เข้าไปติดต่อกันทางไลน์นะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้ขอถามนะ ถามแทนเพื่อนๆพวกเรา เวลาทานเนี่ย มันต้องทานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนพวกยานอนหลับไหม
ไม่จำเป็นต้องทานเพิ่มขึ้นครับ ทานวันละเม็ดละครับ จริงๆแล้วของพวกนี้มันเป็นสารสกัดธรรมชาติ ไม่ได้ตกค้างอะไรนะครับ แล้วก็มีการเมตาบอไลซ์เสร็จก็ขับถ่ายออก
ครับ
แต่ความจำเป็นสำหรับคนทั่วไปนะครับ ก็ใช้เม็ดเดียวก็พอแล้วครับ
และคำว่าไม่มีตกค้างเนี่ย หมายความว่าเราจะต้องกินต่อเนื่องได้นานไหม จะต้องระวังตับระวังไตไหมครับ
อ๋อ ก็มันเป็นสารสกัดธรรมชาติ นี่คือข้อดีของเรื่องของสารสกัดธรรมชาติครับ ก็คือใช้ได้ตามจำนวนที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ที่ปลอดภัย ทานได้เหมือนคุณทานอาหารเสริมปกติ
ผมเชื่อว่านี่ก็คงเป็นความตั้งใจของพี่ต๊อบแล้วก็ดร CBD
ครับ
ขอความรู้ขอข้อมูลเวลาที่พูดเรื่องว่า Nutraceutical ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะทำควรจะดูแลร่างกายนะตอนนี้ฝากบอกพวกเราหน่อยครับ
ครับ มัน มันเป็นเทรนด์ที่มีมาได้สักพักแล้วนะครับ ในขณะที่โลกตะวันตกเขาก็ทำยาเคมีสังเคราะห์ออกมาให้คนหลายๆส่วนในโลกทาน ในส่วนของบ้านเขา เขาก็มาใช้ nutraceutical ได้สักพักแล้วแหละนะครับ เขา เขารู้ว่า การใช้อะไรที่เป็นธรรมชาติ เป็นสมุนไพรนะครับ เอามาพัฒนาโดยใช้หลักทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องนะ ควบคุมมาตรฐาน เป็นสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับร่างกายมากกว่าแล้วก็เป็นเทรนด์สำหรับแทบแทบจะทุกอุตสาหกรรมตอนนี้นะครับ บนเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพทั้งหมด
ขอความมั่นใจครับกับเพื่อนๆของเรากับ Deleep ครับ
ครับ เป็นของที่เราตั้งใจมากนะครับ ในการที่ทำผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ เพื่อที่จะออกมาช่วยคนนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับนอนไม่ดีนะครับ คุณภาพการนอนแย่นะครับ ก็ขอฝาก Deleep ไปด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องขอฝากด้วยนะครับ ที่เวลาคนเดินมาทักว่าเห็นพี่ก้องอยู่ในบิลบอร์ดอันนั้นไม่ใช่ อันนั้นมาริโอเมาเลอร์นะครับ
น้องชาย ครับ
และนี่นะคือ Deleep ครับ ผลิตภัณฑ์ CBD โดยคนไทยแลบแบบนี้ Medical Grade เพื่อให้เรามีชีวิตการนอนที่ดีขึ้นครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับน้องครับ สวัสดีครับ